สไปเดอร์แมนตายแล้ว ปีเตอร์พาร์เกอร์
ปีเตอร์ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดี ทุกครั้งที่เธอจากไป ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันหายไปจากฉัน เธอเป็นฮีโร่ไม่ใช่แค่สำหรับคนอื่นแต่สำหรับฉันด้วย แต่ตอนนี้ ไม่มีเธอแล้ว ฉันยังจำได้ทุกครั้งที่เรายิ้มให้กัน ทุกครั้งที่เราคุยกัน เธอเคยบอกฉันว่าไม่ต้องกลัวอะไร เพราะเธอจะอยู่ข้างๆฉันเสมอ แต่ตอนนี้ ฉันต้องอยู่คนเดียว แม้จะมีคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครเหมือนเธอ ฉันขอโทษนะปีเตอร์ ฉันขอโทษที่ทำให้เธอต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อคนอื่น และฉันขอโทษที่ ฉันไม่ได้เป็นฮีโร่แทนเธอได้ เธอทำให้โลกนี้เป็นที่ที่ดีกว่า แต่ตอนนี้